สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมรุ่งอรุณวาไรตี้แล้วนะครับ วันนี้วันนี้นะครับผมจะมา เอากระถาง หรือว่าเราเรียกเป็นถาดก็ได้ครับเป็นซีเมนต์ใบนี้ที่ผมหล่อขึ้นเองนะครับ วิธีการหล่อการปั้นเนี่ย ผมไม่ได้ลงไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนๆสนใจก็ลองอลองคอมเมนต์มาดูก็ได้ครับ ว่าอยากเห็นวิธีทำเพราะว่าผมจะไม่สามารถทำให้จบในคลิปเดียวกันได้ เพราะว่าคลิปผมอาจจะยังไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็คือจะเรียวเลยก็คือทำตั้งแต่ต้นจนจบผมจะไม่มีการคัดหรือตัดต่อคลิปนะครับ ไม่เหมือนกับในแพลตฟอร์มอื่นที่ผมลงอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เห็นขั้นตอนวิธีการทั้งหมดเลยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองทักทาทักถามมาดูก็ได้ครับว่าอยากเห็นวิธีการหล่อกระถางแบบเนี้ยอันนี้ผมจะทำเป็นถาดที่ไม่มีรูนะครับ ทรงแบนเตี้ยบางมากเลยนะครับ ผมว่ามันให้อารมณ์ดีนะฮะแล้วก็อีกอย่างซีเมนต์แบบนี้ผมจะไม่ลงสีนะครับ ผมจะไม่ทาสีไม่ผมให้ความอ่ามันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นปูนปูนเปลือยนะครับ ที่ทำให้ได้อารมณ์ดีพูดง่ายๆฮะมันมันให้ความรู้สึกที่ดีสำหรับผมนะ ผมชอบสไตล์นี้แหละนะครับ เราอาจจะมีการเคลือบนะฮะเคลือบเคลือบใสนะครับ เพื่อให้มันอ่ามันวาวยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้คือกระถางมันยังเปียกอยู่ แล้วก็ผมก็เพิ่งเอาออกจากทรายเนี่ยฮะคือเพิ่งแกะออกจากแบบทรายทรายก็ยังติดอยู่เลย แต่ว่าข้างในผมจะไม่ไม่ อ่าเขาเรียกอะไรไม่ไม่เก็บงานอีกแล้ว ผมจะปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ลงปูนลงอะไรนะครับ จุดประสงค์ก็คือผมจะใส่ ใส่ กระถางมะขามอันนี้กระถางมะขามนี้ผมจะทำจากศิลาแลงนะครับ เอาศิลาแลงมาขุดทำเป็นกระถาง เพื่อที่จะได้อารมณ์ประประหนึ่งว่าเหมือนกับว่ามะขามชุดนี้นะครับ เป็นป่าละเมาะที่เกิดอยู่ตามริมชายป่านะครับ แล้วที่ผมไม่ทำกระถางหรือทำถาดใบนี้มีรูระบายน้ำเพราะว่าถ้าผมเอากระถางมะขามนี้ใส่เข้าไปในนี้แล้วเนี่ยนะครับพอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยผมเวลารดน้ำหรืออะไรเนี่ยมันก็จะหล่อน้ำเลี้ยงน้ำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย แล้วก็จะทำให้ มะขามกระถางเนี้ยเปียกชื้นตลอดเวลา นะครับ แต่ว่าน้ำจะไม่ท่วมถึงครึ่งครึ่งก้อนนะจะอยู่ประมาณแค่ชายล่างนะครับ ก็คือถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้รดน้ำวันหนึ่งถึงสองวันนี้อยู่ได้สบายเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งอย่างนะ อย่างที่สองก็คือเพื่อที่ให้เกิดมอสมอสเกิดแบบไหนเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ มอสเนี่ยเวลาเราเลี้ยงไปนานๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ระบายน้ำทิ้ง งานผมที่ผมเป็นลักษณะเกาะ เป็นลักษณะเกาะเนี่ย มอสเขาจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยนะครับ มอสเขาจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็อีกอย่างก็คือ อ่า มอสที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีอายุ มีอายุค่อนข้าง ยืนยืนเลยฮะมีอายุนานนะครับ แต่ที่ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ต้นนี้ผมเพาะเมื่อปีหก หกหนึ่งหรือหกสองถ้าไม่ปลายปีหกหนึ่งก็ต้นปีหกสองประมาณนั้นนะครับนี่คือมะยมกับขนุนนะครับแล้วมอสก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่ ปีที่สองของการเพาะปลูกต้นนี้แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็อยู่อย่างนี้มาตลอดเลยเหตุผมก็คือผมจะหล่อน้ำไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ นี่นะเป็นกระถางซีเมนต์เหมือนกันนะครับแล้วผมก็เอาต้นขนุนกับต้นมะยมมาปลูกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือพอเขาเกิดอยู่เงี้ย อายุตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ยัง ไม่ก็คือยังอยู่อย่างนี้ตลอดเลย แล้วผมก็แบ่งมาปลูกใส่กระถางบอนไซเล็ก ๆ แบบเนี้ย เนี่ยฮะดูกำลังงามเลย นี่คือถ้ามีความชื้นตลอดเวลานะครับ มอสก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเองเลยฮะอย่างนี้คือมาเกิดเองผมไม่ได้มาปลูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็แยกขยายไปลงกระถางบอนไซอื่นๆเยอะแยะเลยสำหรับผมนะ อันนี้คือส้มคินสุนี่ก็เป็นกระถางซีเมนต์เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวอย่างเยอะนะครับ แต่ท่านี้เท่าที่ยกมาให้ดูไหวนะครับ อย่างนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ เดินไปเดินมาเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยก อ่ามะขามกระถางที่เป็น นี่นะฮะยกให้ดูเห็นเห็นเลย นี่เป็นก้อนศิลาแลงก้อนเดียวที่ผมนำมาขุดเป็นกระถางขออนุญาตนะฮะ นำมาขุดเป็นกระถางแบบนี้ นะครับ เพื่อให้อารมณ์ประหนึ่งว่า อ่าป่าเล็กๆ ชุดนี้เนี่ยเกิดอยู่ริมชายป่าเป็นป่าละเมาะนะครับ เป็นป่าละเมาะที่เราเคยไปเห็นตามริมชายป่าเนี่ย ผมต้องระวังนิดนึงเพราะกระถางเขาใหม่นะครับ จริงๆกระถางเนี่ยก่อนที่ผมจะมาเปิดใช้เนี่ย ผมต้องบ่มบ่มปูนไว้เนี่ยประมาณสามไม่ใช่ประมาณสองคืนกับอีกสามวันนะครับ บ่มก็โดยการเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้หลังจากที่เราหล่อกระถางเสร็จนะฮะ แล้วให้เกิดผนึกน้ำนะฮะ นี่นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะลดน้ำได้เลยนะครับ ลดน้ำ ลดน้ำลงไปเลยครับ เราไม่ต้องสนใจว่า น้ำมันจะรั่วลงข้างล่างนะครับ ถึงรั่วลงก็จะไป ขังอยู่ใน ถาดด้านล่างที่เราทำไว้ ซึ่งไม่มีรูระบายน้ำ เห็นไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมอสนะครับ เพื่อนๆหมุนได้ไหม โอเค อ่าพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะพอมีความชื้นเนี่ย อันนี้มะขามต้นนี้ผมเพาะเมื่อวันที่หก หกมีนาคมนะฮะหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เอง นี่นะฮะวันที่หกมีนา นะครับ เห็นไหมฮะมอสเริ่มเกิดละต่อไปเขาจะเต็มเลยยิ่งอ่าที่มันเกิดช้าเพราะว่าอย่างก้อนนี้ไม่ได้ผมไม่ได้วางไว้ในถาดแบบนี้มาก่อนนะครับผมจะวางไว้ปกติเลยนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าต่อไปเนี่ยถ้าความชื้นไม่ขาด มอสเขาจะขึ้นแล้วก็งามเลยแหละนะผมมีลักษณะก่ออยู่หลายอันที่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถามว่ามะขามจะจะยังอยู่ดีไหม อันนี้ผมทำมาหลายกระถางแล้วฮะอยู่ดีครับมะมะขามรากจะไม่เน่านะครับผม นี่เลยครับเพื่อนๆอ่าโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะอยากจะให้ผมทำกระถางให้ดูนะครับก็อ่าทิ้งข้อความไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมกลับมาอ่านทุกคนครับถ้าโอกาสหน้าถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหรือถ้า อ่ามีข้อความหรือมีข้อสงสัยอะไรก็ทักถามมาได้นะครับสำหรับผมต้องขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่เข้ามาติดตามช่องรุ่งอรุณวาไรตี้นะครับแล้วก็เข้ามารับชมด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับรุ่งอรุณวาไรตี้ครับขอบคุณครับผม